เว้
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ยบันนี่
วุ่นวายกันไปหมดเลย
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อย่างกับ
โอ้โห
MINECRAFT เลย
ใช่อยู่ว่าแต่ไอตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยชายเกิลโอ้โหมาดูดิสภาพ MINECRAFT แต่ละตัวตายกันหมดเลยโอ้ย creeper
มันทำร้ายกันเองปะเนี่ย
creeper ออกมาแล้วชายเกิลอุ้ย slime ก็ออกมา spider snow golem spider jockey ก็ออก
เฮ้ย มันกำลังกัดกันเองอะบันนี่ดูดิ
โอ้โห wolf ก็ออก ซอมบี้ก็มา ให้ตายเถอะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย skeleton ก็มาโอ้โห
โอ้ย
MINECRAFT เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้
ดีๆมันก็ออกมาจากเกม MINECRAFT เหรอเนี่ย
นั่นนะดิวายโอ้
เฮ้ยบันนี่ระวังโอ้โหไม่ทันแล้ววายโอ้ย
ยบันนี่โดนแมงมุมต่อย โอ้โหซอมบี้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้มันลุมเราแล้วบันนี
โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงดีชายเกิลงั้นเราเอา
่
TREVOR HENDERSON มาสู้กับพวกมันดีกว่าโอ้โห พวก MINECRAFT นี่โหดใช่ย่อยเลยนะชายเกิลว่าแต่ในเกม GMod เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับอืม
มาไล่ดูทีละตัวกันเลยบันนี่
นี่มีแมว
ว้าย
โอ้ยน่ารักมากเลยใช่แมว
นี่มันแมว MINECRAFT
MINECRAFT นี่มันทำร้ายเราหรือเปล่าน้อ
นั่นสิมันวิ่งไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบันนี่ลองไปตีดูสิ นี่แน่
โอ้ย บันนี่เธอฆ่าแมวไปแล้ว
โอ้โหแมวตายเลยโอ้ยตายอย่างไวนะครับแมว MINECRAFT ไม่ทำร้ายเรานะครับเดี๋ยวตัวต่อไปคือ
โอ้ย
ไก่ครับอื
เออไก่
ม
MINECRAFT
โอ้ยตีดิโอ้ยไก่เลือดยี่สิบนะครับตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
อ่าไก่ก็ไม่ทำร้ายเรานะครับอือหือตัวต่อไปครับวัวครับนี่วัวเลือดแปดสิบครับโอ้ยวัวก็ไม่ทำร้ายเรานะวัวใน
ย
MINECRAFT เนี่ย
หุยแล้วอะไรกันเนี่ยที่ทำร้ายเรา เมื่อกี้ลุมเราใหญ่เลย
นี่ไง creeper ไงชายเกิล
ว้ายบันนี่หุยระเบิดไปเลยหุย
นั่นไงดูดิเวลามันระเบิดอ่ะโอ้โห สุดจัดโอ้โหชายเกิลเธออยากลองโดนบ้างไหม
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอบันนี่
ใช่
ไหนไหนไหนเจ้ารุนแรงจริงๆ
นั่นไงโอ้โหกระเด็นกระดอน <laughs> บอกเลยว่ามันรุนแรงชายเกิล
<laughs>
<laughs> โอ้โหเจ๋งมากเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองเอาตัว TREVOR HENDERSON เนี่ยมาสู้กับเหล่า MINECRAFT ที่มีอยู่ในเกม GMod ดูไหม
เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่เราจะเอา TREVOR HENDERSON ตัวไหนออกมาสู้ดีอะ
โอ้โหทุกคนเอาตัวอะไรออกมากันดีอ่ะ
มีตั้งหลายตัวแน่
ใช่อ่าบันนี่คิดออกแล้วเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ banana eater
เอ้ย น่าสดนะเนี่ย
โอ้ ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเซตกันดีกว่าแล้วดู banana eater กันว่าสู้เรา MINECRAFT ได้หรือเปล่านะครับ
โอ้ยบันนี่ นี่มันกองทัพ MINECRAFT ชัดๆเลยอะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับมีทั้ง spider มีทั้งฝูงซอมบี้โอ้โหมีทั้ง skeleton นะครับโอ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห นี่มันละลานตาไปหมดเลยอะ
โอ้ยแล้วว่าแต่ banana eater ของเราจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย นั่นสิ banana eater ตัวเดียวเองอะ
โอ้โห
โอุ้ย
ให้ตายเธออย่างนี้เราต้องมาดูกันแล้วนะครับว่ากองทัพ MINECRAFT กับ TREVOR HENDERSON ที่เป็น banana eater ตัวเดียวเนี่ยจะสู้กองทัพ MINECRAFT ได้หรือเปล่าโอ้ยทุกคนต้องช่วยให้กำลังใจ banana eater แล้วนะครับ
อุ้ยใช่มีตัวเดียวเลยเนี่ย
อ่าว่าแต่ทุกคนใครเชียร์กองทัพ MINECRAFT กดหนึ่งมาเลยนะครับใครเชียร์ TREVOR HENDERSON แค่ banana eater ก็กดสองกันเข้ามานะครับอืม
ว่าแต่บันนี่เธอเชียร์ตัวไหน
โอ้ยบันนี่ขอเชียร์ TREVOR HENDERSON ก่อนเลยครับตาเนี้ย
เอ้ยเอาเลยงั้นฉันเชียร์เจ้าทีม MINECRAFT เยอะขนาดนี้ทีม MINECRAFT ชนะอยู่แล้ว
อ่าโอเคนั้นเราให้พวกมันสองฝั่งสู้กันเลยดีกว่าครับเอาแล้วนะครับโอ้โห
เฮ้ยโอ
อุ้ย banana eater อุ้ยมันสู้กันเองแล้วครับกองทัพไหมครับโอ้
โอ้
ย
ยกองทัพ MINECRAFT ก็สู้กันเองโอ้ยนี่มันเป็นการตัดกำลังตัวเองเลยนะเนี่ย
โอ้โห เมื่อตะกี้เนี่ยตัวโอ้โห
อุ้ยระเบิดใหญ่
ให้ตายเถอะใช่โอ้โหเอาอีกแล้วครับตัว
โอ้โหย
creeper ระเบิดใส่ banana eater แต่ว่า banana eater ไม่เป็นไรเลยนะครับโอ้โหเลือด banana eater เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้ เรือ banana eater เหลือสามพันกว่าโอ้ยไวมากเลย
โอ้โห
banana eater
ไวมากเลยครับโอ้ banana eater ตามเก็บไปเรื่อยๆเลยครับอือหือโอ้โห
โอ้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  โอ้ยอยากจะเก็บแต้มเนี่ยบันนี่
โอ้โห
อุ้ยใช้ก็ตามแทบไม่ทันเลยอะ
โอ้โห โอ้โหกองทัพ MINECRAFT สู้ไม่ได้เลยขนาด Spider Jack ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับอื
อุ้ย banana eater ไปไหนแล้วกระโดดลงไปแล้วหรือว่ามันสู้เสร็จแล้วเนี่ย
อ ใช่จัดการทุกตัวแล้วครับเหลือแค่วัวตัวเดียวนะครับที่รอด
อุ้ยเจ้าวัวเจ้าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร banana eater เลยไม่จัดการใช่ไหมเนี่ย
ใช่โอ้โหนี่เรามาดู banana eater กันนะครับเลือดเหลือเท่าไหร่ครับอ้าวเจ้าวัวโดน banana eater ตบไปด้วยนะครับบันนี่ไม่น่าเอาขึ้นมาเลยไป
อ้าว อ้าว
banana eater ตอนนี้เลือดเหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับกับฝูง MINECRAFT ทั้งหมด
โอ้ยจะว่าไปไอ้นี่คือมันชักแงกแงกอยู่เหรอบันนี่
มันชักอยู่ครับมันตายแล้วฮ่าโอ้ใช้ได้นะไม่ธรรมดานะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้คู่ถัดไปกันเลยดีกว่าเราเรียกมันคู่ได้ไหมเนี่ย
<laughs> อุ้ย ก็ได้อยู่นะ
โว้
โอ
วรอบนี้กอ้งทัพของเรา MINECRAFT นี่เยอะมากเลยนะครับโอ้โหกองทัพฝั่งหน้านี่มี creeper นะครับ creeper เป็นตัวระเบิดโอ้โหทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีซอมบี้นะครับแถวที่สองเนี่ยแถวที่สามก็คือ spider นะครับแมงมุมนั่นเองส่วนแถวที่สามนี่จะเป็น spider jockey นะครับแมงมุมหัว skeleton นะครับมีธนูอยู่ด้วยนะครับโอ้โหแถวที่สี่เป็น skeleton นะครับแถวที่ห้าเป็น
แล้วข้างหลังก็เป็น
slime นะครับส่วนแถวสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็น iron golem นะครับโอ้โหแล้วก็จะมีเหล่าซอมบี้เนี่ยประปรายอยู่รอบๆข้างนะครับโอ้โหกองทัพ MINECRAFT เยอะขนาดนี้ว่าแต่ TREVOR HENDERSON ของเราตัวไหนที่จะพอสู้ได้บ้างเนี่ยที่ตัวไม่ใหญ่มากอะทุกคนคิดว่าตัวไหนครับเนี่ย
ชายก็ขอเลือกนี่เลยละกันบันนี่
ตัวอะไรเอ่ย
The Imposter เป็นไงบันนี่
โอ้ย Imposter เหรอลองดูก็ได้นะชายเกิลไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า Imposter มีเลือดเท่าไหร่เนี่ย หกพันหกร้อยหกสิบ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหว่าแต่ทุกคนเชียร์ตัวไหนครับระหว่าง The Imposter กับเรา MINECRAFT โอ้โห
รอบนี้บันนี่เธอเชียร์ตัวไหนล่ะ
MINECRAFT เยอะขนาดนี้ขอเชียร์ MINECRAFT ครับรอบนี้อือหือ
โอ้โห แต่รอบที่แล้ว TREVOR HENDERSON ชนะงั้นฉันขอเชียร์ The Imposter ไปเลย
อ่าแล้วทุกคนยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับในรอบที่สองถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันสู้กันเลย
เย้
ไปแล้วนะครับ The Imposter เข้าไปโอ้โหโดน creeper ระเบิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอือ
โอ้โหทับหน้าหายไปหมดเลย โอ้โหดูสิมันโดนลุมมาบันนี่
โอ้โห creeper หายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือ The Imposter กับเยลลี่แล้วก็พวก spider พวก golem โอ้โห้
โอ ย
นัวเนียมากเลยนะครับตอนนี้นั่นไงฟาดนัวๆครับซอมบี้เป็นไงซอมบี้สู้ The Imposter ได้ไหม
โอ้โหตอนนี้มันจัดการกันเองอยู่อ่ะบันนี่
โอ้โห ระเบิดอีกแล้วครับ นัวเนียมากครับโอ้โห iron golem golem <laughs> จัดการกับ slime แล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยไม่ต้องถึงโอ้ย
โอ้โห
The Imposter ครับยังไงครับโอ้ยฟาดใหญ่เลยครับฟาดใหญ่เลยครับ
ใช่
นั่นไงนั่นไงฟาด golem ครับฟาด golem โอ้ยนัวนัวเลือดของ The Imposter เหลือเท่าไหร่เนี่ยชายเกิลตอนนี้
ตอนนี้เลือด The Imposter เหลือ หนึ่งพัน กว่าแล้วโอ้โห
โอ้โห
ฉันดูแล้วโอ้โห The Imposter ไม่น่ารอดแล้วว่าบันนี่เจอกองทัพ MINECRAFT เข้าไปเนี่ย
โอ้โหให้ตายเถอะกองทัพ MINECRAFT เราจะสู้ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยแต่ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้ว
นั่นไงนั่นไงโอ้โหฟาดนัวๆครับ
โอ้ยยังเหลือตัวไหนอีก
อ่ายังเหลือครับยังเหลือ skeleton ครับอือหือ
โอ้โหแต่เลือดของ The Imposter ก็ใกล้แล้วนะใกล้หมดเต็มทีแล้ว
โอ้โหโดนแมงมุมจัดการเป็นไงล่ะโอ้ยเหลือห้าร้อยครับ The Imposter ชนะเปล่าครับโอ้ยโอ้ย skeleton ตัวนี้ทำไมไม่จัดการ The Imposter ครับอ่าอ่า
โอ้ย The Imposter ไปไหนแล้ววะอุ้ยเอ้ากระโดดกระโดดหาย
โอ้ยยิงครับกำลังยิงอยู่ Imposter หนีครับตอนนี้เลือดเหลือแค่สี่ร้อยนะครับอ่าขึ้นมาครับ
โอ้ยมันต้องคิดว่ามันสู้ไม่ได้แน่เลยก็เลยหนีแล้วเนี่ย
ยิงครับยิงครับ skeleton jockey ยิงครับไงโอ้โห The Imposter
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชนะเฉยนะครับโอ้โห
โอ้โหกระโดดหนีอีกแล้วนะเนี่ย
ให้ตายแต่ยอมเขาเลยจริงๆครับ
โอ้ย
โอ้โหรอบนี้นะครับกองทัพสเปะสปะของ MINECRAFT มากันเต็มไปหมดเลยนะครับขาด golem ไปนะเพราะว่า golem มันสู้กันเองกับเหล่า MINECRAFT นะครับว่าแต่รอบนี้
มันมากันเยอะขนาดนี้เราจะเอาอะไรมาสู้ดีล่ะไทยเนี้ย
นั่นนะสิครับโอ้โหทุกคนเอาตัวไหนมาสู้กันดีครับบันนี่โอ้โหเครียดมากนะครับเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาตัวไหนออกมา
นี้ TREVOR HENDERSON ก็ชนะไปสองตาติดแล้วนะรอบนี้เราต้อง
โอ้โหแต่ว่า The Imposter เลือดเหลือแค่สี่ร้อยนะครับต้องหนีหัวซุกหัวซุนลงไปกบดานข้างล่างเลยนะครับ
เฮ้ยรอบนี้ล่ะจะเป็นตัวอะไรอ่ะ
นั่นนะสิเอาตัวไหนดีอะชายเกิลเอาเป็นตัวเก่าๆบ้างไหม Cartoon Cat เป็นไง
เฮ้ยก็ดีนะจัดไปเลย
อ่าเอา Cartoon Cat ออกมาสู้กับเรา MINECRAFT บ้างนะครับรอบนี้ดูสิว่าจะสู้ MINECRAFT ทั้งหมดนี่ได้หรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันจ้า ไปแล้วจ้า Cartoon Cat วิ่งเข้าไปโอ้
โอ้โห
ย creeper ระเบิดทีเดียวตายกันหมดเลยครับอือ
โอ้ยตอนนี้ทุกตัวมันรวมอยู่ที่ Cartoon Cat แล้วนะบันนี่ดูสิ
โอ้ย Cartoon Cat โดนลุมแล้วครับตอนนี้เลือด Cartoon Cat ลดฮ้วบฮวบฮวบอย่างไวเลยครับโอ้ยดูสิ
โอ
Cartoon Cat จะสู้เขาได้หรือเปล่า
เลือดลดไวมากอะ
โอ้โหนั่นไงโอ้โห Cartoon Cat
โอ้ย Cartoon Cat หาย
โอ้ย creeper ฆ่ากันเองอ้าว Cartoon Cat ไปไหนแล้วครับ
เฮ้ยบัน นี่ Cartoon Cat หายกระโดดหนีเฮ้ย Cartoon Cat กระโดดหนีลงไปข้างล่าง แล้ว
Cartoon Cat กระโดดหนี Cartoon Cat โดดหนีไปไหน
อุ้ยสงสัย Cartoon Cat ต้องกลัวอยู่แน่เลยอ่ะอุ้ยชายเขาหาไม่เจอเลยเอ้าไปขึ้นมาแล้ว
อ่าขึ้นไปแล้ว Cartoon Cat จัดการครับโอ้ย creeper ระเบิดอีกแล้วนะครับโอ้ย creeper ระเบิดทำเพื่อนตายกันเต็มไปหมดเลยอ้าว Cartoon Cat กระโดดหนีอีกแล้ว
เอา กระโดดหนีอีกแล้วสงสัยไปเตรียมพร้อมแน่เลยอ่ะ
อ่า นี่ไงกระโดดมาอยู่ข้างล่างโอ้ย slime slime ตัวจิ๋ววิ่งไปจัดการ
อุ้ยนี่
Cartoon Cat แล้วครับตอนนี้ไอ้ชก slime เลยเป็นไงล่ะนั่นไงโอ้โห Cartoon Cat ตบทีเดียวทั้งซอมบี้ทั้ง big slime แล้วก็ spider ตายเต็มเลยนะครับตอนนี้เลือด Cartoon Cat เหลือแค่ สองพัน กว่านะครับจะสู้ได้หรือเปล่านะครับอือ
โอ้ยแต่ว่ามันก็ใกล้หมดแล้วนะบันนี่ดูสิ
ใช่ skeleton ยังเอาธนูยิง Cartoon Cat อยู่ครับตอนนี้ Cartoon Cat เป็นเป้านิ่งครับนั่นไง
ถึงจะเป็นเป้านิ่งแต่ก็ warp เก่งอยู่ดีอ่ะ
โอ้โหชก skeleton โอ้ยโอ้ยเควียง้ซัดแมงมุมซัดแมงมุมครับโอ้ยแมงมุมหงายท้องกันเลยทีเดียวชก
โอ ย โอ้ย
slime ครับอือหืออือชกฮิว slime ครับ
เอาเอาเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นั่นไง warp ไปตรงนู้นอีกแล้ว slime ตัวเล็กกำลังลาก Cartoon Cat อยู่ครับ
เฮ้ยลงไปข้างล่างอีกแล้วเหรอ
ใช่โอ้ย
โอ้ย
ชายเกิลคิดว่า Cartoon Cat จะชนะหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยฉันว่า Cartoon Cat มีสิทธิ์ชนะนะเนี่ยโอ้ย warp เก่งเชียว
โอ้ย warp เก่งเชียวเลยนะครับตอนนี้เลือดแค่เหลือแค่ สองพัน นะครับจาก แปดพัน Cartoon Cat
ฉันดูแล้ว Cartoon Cat คงไม่อยากต่อสู้แบบโดนลุมอ่ะเลยกระโดดหนีลงไปสู้แบบตัวเดียวๆอ่ะ
ใช่ ใช่อาจจะเป็นไปได้นะชายเกิลว่าแต่โอ้โหเหล่ากองทัพ MINECRAFT เนี่ยเขาเสียเปรียบอย่างหนึ่งนะ creeper ระเบิดทีเดียวทำเพื่อนตายกันหมดเลยโอ้โหเลือด Cartoon Cat เหลือแค่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแล้วนะครับตอนนี้ warp ไปอยู่หลังชายเกิลทำไมชายเกิลมองไม่เห็นล่ะ
เอ้า
โอ้ยกินแมงมุมต่อครับอือหือเหลือพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าครับนั่นไงกระโดดหนีอีกแล้ว
เอากระโดดลงไปข้างล่างอีกแล้ว
นี่นี่อยู่ทางนี้ชายเกิล
โอ้ยจัดการเจ้าสลามจนกลายเป็นสลามอันเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ลุงแคทของเราจะรอดไหมครับตอนนี้
ในเมื่อ Cartoon Cat ไม่อยากสู้ข้างบนแล้วก็ให้มันมาสู้ข้างล่างเนี่ยแหละ
ใช่นะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ Cartoon Cat มีสิทธิ์เป็นฝ่ายชนะนะครับ skeleton ตัวนี้ก็ยิงธนูไม่โดน Cartoon Cat สักทีดูสิ
<laughs> นั่นสิ
โอ้โหบันนี่เห็นแล้วปวดหัวจริงเลย
โอ้ยชายก็ว่านี่ไงโดนทุบไปซะแล้วโอ้ย
นั่นไงโดนทุบ แมงมุมของเราอ้าวโดนจับฟาดดีครับแมงมุม
โอ้ยโอ้ ยเฮ้ยหมดหรือยัง
อ่าเหลือตัวสุดท้ายครับเหลือ slime ตัวสุดท้ายครับนี่แน่โอ้โหแตกครับ slime แตก
เฮ้ย
slime แตก ยังไงอ้าว Cartoon Cat warp หายอีกแล้ว
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
อ่าจัดการครับกิน slime ครับนี
เย่
โอ้ย้เฮ้ยว่าแต่เลือด
โอ้ย
Cartoon Cat เพิ่มขึ้นนะ
สงสัยเป็นเพราะมันกินสลามเมื่อกี้แน่เลยอะ
ใช่มันเลยรีเลือดนะครับสุดยอดมาก Cartoon Cat นายเก่งมากวาย
อ้าว ทำไมวันนี้เธอโดนจัดการล่ะว้าว
อ่านไง ชายเกิลก็โดนจัดการด้วยครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับระหว่าง TREVOR HENDERSON versus กองทัพ MINECRAFT นะครับ อี พี นี้บันนี่เอาออกมาแค่สามตัวนะครับของเรา TREVOR HENDERSON นะ
จะว่าไปใครทายถูกบ้างเนี่ยว่า TREVOR HENDERSON จะชนะ
นั่นนะสิครับ โอ้โหใครทายถูกเดี๋ยวบันนี่กดไลค์ให้เลยนะครับผมว่าแต่ใน อี พี หน้าเนี่ยใครอยากให้ตัวไหนมาสู้กันอย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนโอ้โหสู้กันอีกแล้วครับว้ายโดน
โห โอ้ย
creeper ระเบิด